안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟ้าก็จะมา cast เกม The Sims นะคะ ที่จริงวันนี้นะคะว่าจะ
และฟิลแสดงว่าฟิลโหดถ้าฟิลไม่แสดงว่าฟิลกาก
ลงคลิป อะไรนะรีวิวสกูชี่นะคะ ก็มา cast เกมแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบสกูชี่มันน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วนะคะ ก็มา cast เกมเลยแล้วกันนะ ก็จะเป็นเกม The Sims Free Play นะคะ
เกี่ยวฟิลก็ตายแล้วฟิล
ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวละครเลยนะ ก็คือจะไม่เข้าไปแนะนำเลยนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของใบเตยนะคะ ก็จะเป็นบ้านเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนเก่าเราเอง แต่ว่าไม่ได้อยู่โรงเรียนแล้วกันแล้วนะคะ ก็บ้านของใบเตยเป็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ
เรื่องนี้พี่ล่วงได้พี่ต้องยึดเลย
เป็นบ้านหลังนี้เลย นี่นะคะคือใบเตยนะ ก็ บ้านหลังที่สองนะคะ ก็จะเป็นบ้านของแพรวนะคะ นี่นะ บ้านของแพรวเป็นบ้านชมพูชมพูนิดๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านของเราเองนะคะ ก็จะเป็นบ้านของเรานี่เลยนะคะ ก็ เราคือก็ต้องรู้จักเราหรือเปล่าเราก็ชื่อฟ้านะคะ ก็หลังต่อไปนะคะจะเป็นหลังของผู้ชายนะ ก็คือฟ้าสร้างตัวละครไว้ประมาณ 3 ตัวนะคะ ก็ผู้หญิงแนะนำไปหมดแล้วนะ มาดูผู้ชายกันบ้าง เดี๋ยว ลืมชื่อซีรีส์ใช่ไหม ชื่อซีรีส์ก็คือ Six Free Play นะคะ Six Free Play แล้วกันนะ มันก็ เอา Six Free Play แล้วกันนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้าน คนที่เรา ชอบนะคะ ก็บ้านหลังต่อไปนะคะ ก็จะเป็น คนนี้ชื่อรอยนะคะ ส่วนคนนี้ ชื่อเจสซี่นะคะ เจสซี่ก็จะเป็นน้องของรอยนะ บ้านหลังต่อไปชื่ออะไรนะ กัสนะคะ เป็น
ไงฟิลพี่โหดไหม
เจ้าของ
ฟิล
ของเมืองนี้นะคะ ก็คือฟ้าสร้างมาให้เป็นเจ้าของของเมืองนี้นะ นี่นะคะ กัสนะ ก็ จำชื่อทุกคนไว้ให้ได้นะคะ ก็เมืองของเราก็ อุดมไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมา คือแนะนำไปหมดแล้วใช่ไหม ก็ คลิปหน้านะคะ ก็จะมารีวิวบ้านของ
ขอหน่อย
พวกคุณผู้หญิงก่อนเลยนะคะ
เอาไม้มาด้วย
ก็ซีรีส์นี้นะคะก็จะจบอยู่ที่
ไม้มาครับ
EP ที่30 นะคะ ก็จะมี 30 EP นะคะ
มาอีก
ก็ซีรีส์นี้มี 30 EP นะคะ
มีหินไหม
มา ก็คือเดี๋ยวเราจะมา
มีทัด
ซื้อสุนัขให้ใบเตยกันนะคะเพราะว่าใบเตยเป็นคนที่แบบเหงามากนะคะ
แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะให้เพื่อนๆช่วยเอาสุนัขหรือแมวดีนะคะ ก็ให้เอาแมวแล้วกันนะจะไม่ได้ซ้ำใครนะคะ
ฟิลกลับมายิงพี่พี
เฮ้ยแมวตัวนี้น่ารักอะ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ไอ้พี่ฟิว
เอาแมวตัวนี้ไหม
มายิงพี่ดิแน่จริงอ่ะ
ตัวนี้ดีกว่า ซื้อให้ นี่เลย ซื้อให้ใบเตยนะคะ ใบเตยคนนี้
พี่พี ลูกน้องพี่พีมีอยู่
นี่นะคะ โอเคซื้อให้ใบเตยแล้ว
เต็มเลย
ต่อไปใบเตยจะไม่เหงาแล้วนะคะ นี่ก็คือใบเตยไม่ได้อยู่บ้านนะ เดี๋ยวเรามาดูน้องแมวกันเลย น้องแมวจะตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีอะ
เดี๋ยวฟิล์มพยายามเดินยิงงู
เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยคิดกันแล้วกันนะคะอ๋อใช่ใช่
สวัสดีน้องฟิล์ม
บ้านของฟ้านะคะเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านของฟ้ากันก่อนเลย บ้านของฟ้าก็เลี้ยงน้องหมานะคะ น้องหมาที่บ้านฟ้าชื่อ อะไรนะล็อกกี้นะคะ น้องหมาของเราชื่อล็อกกี้นะ น้องแมวชื่อ ไม่รู้ว่าจะคิดชื่อไงอ่ะ ให้เพื่อนๆช่วยคิดแล้วกันนะ ไหนล่ะล็อกกี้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 นี่ไง ล็อกกี้เป็นสุนัข
ตาย
ตัวผู้นะคะ เฝ้าบ้านให้เราเองนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ล็อกกี้เป็นหมาตัวแรกของเราเลยนะ ก็ที่จริงเราก็เป็นคนเล่น The Sims นานแล้วแหละ ก็เพิ่งเปิดเข้ามาเล่น The Sims ครั้งแรกนะคะ โหลด The Sims ไม่ตั้งนาน เพิ่งเปิดเข้ามาเล่นเนี่ยนะ ก็ทุกคนก็มารวมตัวกันที่นี่นะคะ
ไปแล้ว
ก็คลิปนี้จะคุยกันเรื่องสัตว์ไปก่อนนะ เพราะว่าเราชอบสัตว์มากนะคะ ไม่มากหรอกมาก เลยนะคะ ชอบมากๆ นี่นะก็จะเป็นบ้านของเรา เป็นบ้านหลังใหญ่สุดเลยนะคะ นี่
ตอนนี้บุกฐานกันได้แล้วโอเค
ก็ คลิปนี้นะคะก็ไม่ได้ใส่ intro นะ มา เดี๋ยวเราจะซื้อสุนัขเราใช้แบบโกงนะคะ เราเลยซื้อได้เยอะนะ เราจะซื้อสุนัขให้รอยกันนะ รอยเป็นคนที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิต
โดน
จะซื้อสุนัขตัวไหนให้รอยดี
แล้วเวลาเกิดก็มาเกิดอยู่ฐานน้อง
ตัวสีดำแล้วกันนะรอยเป็นคนชอบอะไรแบบดำๆอุ้ยตัวนี้ดีกว่า
กูอย่าเพิ่งร้อยมัน หายมืดก่อน
ตัวนี้เป็นตัวเมียใช่ไหมหรือตัวผู้ไม่รู้
ประกาศสูดีไอ้ดี
เอาตัวนี้ดีกว่า จะได้มาคู่กับร็อกกี้นะคะ ตัวนี้จะชื่ออะไรดี เดี๋ยวเอาให้รอยใช่ไหม นี่ ซื้อให้รอยแล้วนะคะ นอกนั้นเดี๋ยวจะซื้อให้ทีหลังนะ นี่นะคะ รอยได้สัตว์เลี้ยงแล้ว ก็คือเราสร้างซิมไว้ตั้งนานเลยนะ
อันนี้พี่
สร้างซิมไว้นานมาก แล้วก็เพิ่งมาเปิดซีรีส์เนี่ยนะ โอ้ นี่ไง
เก็บของกาฟูเลยเหรอ
ชื่ออะไรดีอ่ะ
ทำไมเก็บล่ะ
อันนี้เราจะให้เป็นตัวเมียแล้วกันนะ
ใครเริ่มเนี่ย
นี่ อุ้ยน่ารักจัง
พี่เอาพี่ก็
นี่นะคะ น่ารักมากเลย ก็ถ้าเสียงไปก่อนภาพก็ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าแอปนี้เราไม่ได้อัปเดตนะคะ
เอาตัวดาบแกะหนา
ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งหัดแคสเกมครั้งแรกนะคะ ก็คลิปนี้บ๊ายบาย